สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Wonderland Dan Physics
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Wonderland Dan Physics วันนี้พวกเรามีสื่อการสอนเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์มานำเสนอ ซึ่งสื่อการสอนของเรามีชื่อว่า บ้านรังนกพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ซึ่งแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะส่องมาที่แผงโซลาร์เซลล์ของเราค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ของเรานะคะ ก็จะมีสารกึ่งตัวนำอยู่สองชนิดค่ะ ก็คือสารกึ่งตัวนำชนิด P แล้วก็สารกึ่งตัวนำชนิด N ค่ะ ซึ่งชนิด N เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ชนิด P จะอยู่ด้านล่างค่ะ เมื่อมีแสงอาทิตย์มาตกกระทบที่ชั้นสารกึ่งตัวนำชนิด N นะคะ อนุภาคแสงหรือว่าโฟตอนนะคะ ก็จะกระจายไปทั่วพื้นผิวด้านบนของสารกึ่งตัวนำชนิด N ค่ะ พอกระจายกันทั่วใช่ไหมคะ อนุภาคแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะถ่ายทอดพลังงานลงไปที่เนื้อของสารกึ่งตัวนำชนิด N แล้วก็ถ่ายทอดต่อไปอีกค่ะ ที่สารกึ่งตัวนำชนิด P ค่ะ แล้วเมื่อพลังงานที่ได้รับมากเพียงพอนะคะ อิเล็กตรอนอิสระเนี่ยก็จะสามารถที่จะข้ามไปที่สารกึ่งตัวนำชนิด N ได้ค่ะ ซึ่งมันไปเตรียมตัวที่จะเคลื่อนที่ออกจากโซลาร์เซลล์นะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าเเป็นขั้วขั้วลบค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหากมีการต่อโหลดเข้ามานะคะ อิเล็กตรอนอิสระเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ออกไปนอกแผงโซลาร์เซลล์ผ่านโหลดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกค่ะ ซึ่งสองขั้วนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ค่ะ แสงอาทิตย์นะคะส่องมายังแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ส่งมายังแผงควบคุม Charger Controller ค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมประจุกระแสไฟฟ้า ไปใช้ภายในบ้านแล้วก็เก็บลงในแบตเตอรี่ไว้สำรองใช้ค่ะ ซึ่งภายในบ้านของเรานะคะ ก็ควรมีพลังงานสำรองไว้ใช้ในกรณีที่แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ ก็อย่างเช่นในเวลาที่ฝนตกแล้วก็เวลาที่ไม่มีแสงอาทิตย์ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นการสาธิตค่ะ
ค่ะสำหรับโมเดลชิ้นนี้นะคะ พวกเราก็จะนำไปประยุกต์ใช้ในสื่อการเรียนการสอนนะคะ เรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เราจะให้นักเรียนสังเกตการทำงานของโมเดล ตั้งแต่การที่แสงอาทิตย์นะคะส่องลงมายังโลกนะคะ แล้วก็ไปผ่านกระบวนการต่างๆ ค่ะ ซึ่งกระบวนการต่างๆนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้สังเกตแล้วนะคะ พวกเราในฐานะที่เป็นครูผู้สอนก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักการค่ะ ส่วนกระบวนการประเมินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็เราจะให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันอภิปรายในชั้นเรียนค่ะแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน จากนั้นนะคะ ก็จะให้ชิ้นงานกับนักเรียนไปทำนะคะ เป็นการประเมินค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสื่อการเรียนการสอนบ้านรังนกพลังงานแสงอาทิตย์ของพวกเรา หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์กันนะคะสำหรับวันนี้
ขิง
และเบญย่า
ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.